โอ้โห เป็นพนักงานเสิร์ฟเครื่องดื่มเหรอคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดีไซน์ป้อนนักเกมนะทุกคนแบบว่าประมาณว่า Happy Birthday นักเกมย้อนหลังอะไรอย่างนี้นะทุกคน นักเกมมาแล้วไปไหนมาคะนักเกม
ไปเข้าห้องน้ำมา
อ๋อไปเข้าห้องน้ำเอาโค้กมาด้วยเหรอคะ
โอ
โอ้ป้อนแซลมอนนะด้วยโอ้โห
้แซลมอนด้วย
รักสุดๆ Happy Birthday ย้อนหลัง
อืม
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนคลิปนี้นะคะ แม่กุ้งนะคะนักเกมดีไซน์แล้วก็พ่อป่องนะคะ เราก็พากันมากินเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังให้นักเกมนะคะ ทุกคน และมื้อนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเจ้ามือของเรานะคะ ดีไซน์เป็นคนเลี้ยง
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ดีไซน์เป็นคนจ่ายไม่ใช่เหรอเลี้ยงนักเกมไม่ใช่เหรอ
ไม่
ไม่ใช่ไหมอ่ะนี่นะเราก็มากินเป็นอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ตอนนี้ก็กำลังสั่งอาหารนะ ดีไซน์จะกินอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย
กินสามอย่างเหมือนเดิม
โอ้โห เป็นพนักงานเสิร์ฟเครื่องดื่มเหรอคะ
ไม่
เก่งมากเยี่ยมมากนี่นะเสิร์ฟให้ครบทุกคนแล้วนะทุกคน อ่า ตอนนี้ก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รออาหารกันนะ
แม่สั่งปลาหมึกหรือยัง
สั่งให้แล้วค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันเนาะ
เอาหนึ่งจาน
สองเลย อ่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้ซูชิโรแซลมอนนะ แล้วก็อันนี้แซลมอนย่างซีอิ๊ว แล้วก็ปลาหมึกย่างเกลือของดีไซน์มาแล้วอ่ะร้านนี้นะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ทุกคนเราอยากกินอะไรเราก็สั่งมาเนาะ เราก็จะสั่งมาทีละหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกินไม่หมดแล้วจะโดนปรับนะคะ ทุกคน อ่ะดีไซน์กินก่อนเลย ลูกแต่ว่าปลาหมึกหนูต้องเคี้ยวดีๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเหนียวติดคอนะรู้ไหมคะ นี่ เอ้าหล่น ดีไซน์ชอบกินมากนะปลาหมึกย่างเกลือนะคะ ทุกคนแล้วก็บีบมะนาวใส่หน่อยด้วยดิ เออแยกไว้ต่างหากอันเนี้ย นี่หืม มันอร่อยเหรอคะ
อร่อยมาก
ดีไซน์เป็นเด็กที่เป็นคนที่ชอบกินปลาหมึกมากนะทุกคน
แล้วก็ชอบกินเปรี้ยว
ชอบกินเปรี้ยวนะ มีการบีบมะนาวใส่ด้วยใช่ไหม ไม่รู้ไปดูมาจากไหน
ไม่ได้ดูอะไรมาสักอย่างแค่ลอง
ลองใช่ไหมคะอ๋อ ลองแล้วก็ชอบเลยใช่ไหมคะ <laughs> อ่านี่นะ ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็ต้องขออภัยนะ ถ้าทำให้หิวนะทุกคน แต่ถ้าใครกำลังกินข้าวอยู่ก็มาทานพร้อมกันเลยนะคะ นี่มาแล้วแซลมอนนะคะ ทุกคน แล้วก็มีไข่หวานด้วย โอ้โห ดีไซน์กินไข่หวานนะคะ
ใช่กินไข่หวานแล้วก็กุ้งเทมปุระแล้วก็ปลาหมึก
โอ้โห ยังเหลือกุ้งเทมปุระนะ ของดีไซน์ที่ยังไม่มานะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นยำแซลมอนนะคะ นี่ แล้วก็มี แซลมอน แซลมอน แซลมอนทั้งนั้นเลยนะ อ่ะ กินเลย นี่นะทุกคนตอนนี้นะอาหารเราก็หมดไปหนึ่งรอบแล้วนะคะทุกคนและนี่ดีไซน์ก็กินไอติมแล้วใช่ไหมคะแกเลี่ยนใช่ไหม
เพราะว่าอิ่มแล้วแล้วก็จะกินอีกรอบ
อ๋อเดี๋ยวจะกินอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะกินไอติมขั้นกลางก่อน อ่านี่ตอนนี้นะเกมกำลังสั่งอาหารอยู่นะคะทุกคน <laughs> หมดไปยกแรกแล้วนะมามาต่อที่ยกที่สองค่ะ <laughs> อ่านี่รอบสองมาแล้วนะคะทุกคน <laughs> เอาวางตรงไหนดีเอาวางฝั่งฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าเด็กไม่กิน อ่ะนี่รอบนี้เราสั่งมีชาบูด้วยนะคะ โอ้โห แล้วก็นี่แซลมอนมาอีกรอบหนึ่งแล้ว
ตกใจ นึกว่า
ว้าว เด็กน้อยกินไอติมอีกไหมคะ <laughs> นี่อันนี้เป็นเซตสำหรับชาบูนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนร้านนี้นะเขามีไอติมให้กินด้วยนะนี่โหเป็นของยี่ห้ออะไรคะ
นี่เท่าไหร่ไม่รู้
ครีโม โหมีเยอะเนาะ เวียนนี้อันนี้อันนี้แท่งเล็กลูก ดีไซน์กินแบบไหนคะ
อ่ามันแบบ
ไหนเนี่ยอ๋อนี่แบบแม่กินแบบนี้ตอนนั้นอ่ะ
นี่อร่อย
อันนี้ใหญ่อันนี้แท่งใหญ่เนี่ยอันนี้แม่ไม่เคยกิน
รสชาติเหมือนกันเลย
น่าจะเหมือนกันแค่แบบแท่งเล็กแท่งใหญ่อันนี้นมชมพู อันนี้โค้กอันนี้มะนาวแล้วก็มีแบบนี้ด้วย
แท่งเล็ก
แบบนี้ด้วยลูกโคนจิ๋วนี
แบบคน่จิ๋ว
อ่ะ เลือกเลย
แม่กินอะไร
ดีไซน์นักเกมไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวแม่จะให้หนูทำอะไรนะนี่เดี๋ยวแม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่ทำก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดีไซน์ป้อนนักเกมนะทุกคนแบบว่าประมาณว่า Happy Birthday นักเกมย้อนหลังอะไรอย่างนี้นะทุกคน ได้แล้วอาดีไซน์หนูใส่ไว้ตรงจานหนู อึ๊บค่อยๆค่อยๆเอ๊ะตะเกียบแม่มา อ่ะเดี๋ยวนักเกมกลับมาหนูเอาแซลมอนป้อนนักเกมเลยนะแม่ยัดไส้วาซาบิเรียบร้อยแล้ว <laughs> นักเกมมาแล้วไปไหนมาคะนักเกม
ไปเข้าห้องน้ำมา
อ๋อไปเข้าห้องน้ำเอาโค้กมาด้วยเหรอคะ
เอาโค้กมาพร้อม
โอ้โหนี่นะ เร็วหลานรออยู่หลานจะ happy birthday เนี่ย
ทำไมหรอ โอ้โหขอบคุณครับโอ้โห
ไงแซ่บมาก
โอ้ป้อนแซลมอนนะด้วย
มีกินแซลมอนด้วย
รักสุดๆ happy birthday ย้อนหลัง
อือหือ
<laughs> นักเกมเป็นอะไรคะนักเกม <laughs> นักเกมวาซาบิขึ้นหัว
ทำไมมันวาซาบิแรงอะ
ใครทำ
ใครแกล้ง
ดีไซน์ใครทำ
ใครแกล้ง ใครแกล้งกันแน่
แม่
โอ้โห
แม่ อะไม่อันนี้แกล้งเล่นๆนะสำหรับน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะทุกคนก็คือต้องบอกก่อนว่าปกตินะเกมเป็นคนชอบกินวาซาบิอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ปริมาณที่แม่กุ้งใส่ก็ไม่ได้เยอะมากนะทุกคนเออสำหรับนักเกมแกล้งใช่ไหมเมื่อกี้แกล้งทำเป็นมันขึ้นหัวให้ดีไซน์ใช่ไหม
ใช่แล้ว น้อยนิดน้อย นิดนึงนิดนึง นิดนึง
จริงๆมันขึ้นไหมเมื่อกี้
ขึ้น
ขึ้นนิดนึงเหรออ๋อโอเค
ใช่
สำหรับน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะทุกคนห้ามเลียนแบบนะคะ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะกินวาซาบิไม่ได้เนาะ
ตาไหลเลย
ใช่ มันอาจจะสำลักอาจจะแบบจุกหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ทุกคน แต่ว่าเนี้ยแม่กุ้งรู้ว่านักเกมกินได้นะ เพราะว่านักเกมชอบกินนะ ก็เลยแกล้งกันเล่นๆนิดหน่อยนะคะอ่ะตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็
แล้วเราก็จะกินไอติมอีกแท่งหนึ่งแล้ว
โอเค แต่ว่าเมื่อกี้นักร้องเข้ามาแล้วเนาะ ก็นักดนตรีจะมาเล่นดนตรีแล้วนะไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน อย่าลืม
โทษ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย